Audio Jungle.
ที่บ้านวังปลาหมู่ที่ห้าตำบลพญาวังอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างตำบลพญาวังอำเภอบึงสามพันและตำบลบ้านโพธิ์อำเภอหนองไผ่ดร.วิสันโคสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยนายบุญเลิศถิ่นทัพไทยปลัดอำเภอบึงสามพันนายพิธพรวิพิธการประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอบึงสามพันเจ้าที่ทหารอบต.พญาวังนายวิชาญเดชเรืองศรีกำนันตำบลพญาวังและชาวบ้านลงพื้นที่สำรวจแหล่งที่พบซากฟอสซิลหอยตะเกียงแบคิโอพอดอายุราว สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ ล้านปีซึ่งถือเป็นแหล่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติหรือ Amazing ทางธรณีวิทยาของจังหวัดเพชรบูรณ์หอยตะเกียงนั้นเป็นสัตว์ทะเลมีสองฝามีลักษณะภายนอกคล้ายละไม้กับหอยกาบคู่แต่มีลักษณะที่แตกต่างจากหอยกาบคู่หลายอย่างอย่างชัดเจนบรรพบุรุษของหอยตะเกียงในปัจจุบันยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัดเริ่มพบตั้งแต่ยุคแคมเบรียนและได้สูญพันธุ์ในเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดของโลกที่เกิดในปลายยุคเพอร์เมียมส่วนแหล่งที่พบซากดึกดำบรรพ์หอยตะเกียงที่บ้านวังปลาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์มีความคล้ายกับที่บ้านยางจ่าตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีและที่บ้านซับผู้อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งคาดว่าพื้นที่เหล่านี้เป็นท้องทะเลใหญ่หรือมหาสมุทรซึ่งทีมนักวิชาการต้องทำการค้นคว้าศึกษาต่อไปสำหรับลักษณะซากดึกดำบรรพ์หอยตะเกียงที่บ้านวังปลานั้นพบอยู่ในชั้นหินทรายสีเทาเหลืองที่วางตัวอยู่ใต้หินปูนยุคเพอร์เมียมชั้นหินทรายที่มีซากดึกดำบรรพ์หอยตะเกียงมีความหนาประมาณสิบเมตรภายในมีซากดึกดำบรรพ์หอยตะเกียงหลายสายพันธุ์นอกจากนั้นในชั้นหินทรายนี้ยังพบซากดึกดำบรรพ์ประเภทอื่นที่มีชีวิตอยู่ในยุคเพอร์เมียมระหว่าง สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยแปดสิบ ล้านปีชั้นซากดึกดำบรรพ์หินทรายนี้มีอายุการสะสมตัวอยู่ประมาณ สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยหกสิบ ล้านปีและแหล่งชั้นหินทรายซากดึกดำบรรพ์หอยตะเกียงนี้ยังแสดงถึงการสะสมตัวการตกตะกอนอย่างต่อเนื่องจากยุคคาร์บอนิเฟอรัสถึงยุคเพอร์เมียมด้านดร.วิสันโคสิตานนท์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าอยากให้ทางอำเภอบึงสามพันไม่ว่าจะเป็นทางอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงชาวบ้านเจ้าของพื้นที่ได้ช่วยกันสอดส่องดูแลหามาตรการร่วมกันอนุรักษ์เพราะถือเป็นมรดกของชาติและมีคุณค่าอย่างยิ่งนอกจากนี้ยังสามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติธรณีวิทยาและอาจเป็นกุญแจไขไปสู่ปริศนาในยุคเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนที่ยังไม่มีมนุษย์อาศัยอยู่บนโลกนี้